เอาละครับทุกคนสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องพี่พล AlmondBON นะฮะวันนี้เราอยู่กันในเกม Friday Night Funkin' กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะสำหรับวันนี้เป็น mod ที่มีชื่อว่า Pandora Box นะครับก็คือเจ้ากล่องตัวนี้นี่เองครับ <laughs> กำลังนั่งกระดิกขาอยู่บนกล่องอยู่เลยเออเห็นไหมฮะทุกคนที่หัวของเขานะฮะเป็นกล่อง Pandora นะฮะแล้วก็ใส่ล็อกอย่างแน่นหนานะครับก็สำหรับ Friday Night Funkin' เวอร์ชันนี้นะฮะทางผู้สร้างเขาบอกมีตำนานอยู่นะตำนานเขาบอกว่าหลังจาก Boyfriend กับ Girlfriend ทำการเอาชนะ week ที่ เจ็ด ไปเรียบร้อยแล้วนะฮะเขาก็ได้ไปช้อปปิ้งกันนะครับเพื่อหาซื้อเสื้อผ้าใหม่นะฮะในขณะที่พวกเขากำลังเลือกซื้อของกันอยู่นะครับพวกเขาก็พบกับห้องลับห้องหนึ่งที่มีมนุษย์กล่องแพนโดล่านี่นั่นเองครับ Boyfriend จะทำการเปิดกล่องต้องห้ามนี้ไหมและอะไรอยู่ข้างในกล่องนี้กันแน่มาเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะฮะที่พี่เลือก mod นี้มาเล่นเป็นเพราะว่า mod นี้เขาทำมาค่อนข้างดีนะครับได้มีใส่เอฟเฟกต์ลูกศรแปลกๆเข้ามาด้วยนะฮะมาเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะฮะก่อนที่เราจะไปเริ่มกันนะฮะอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่เหมือนเดิมนะครับแล้วก็สำหรับคนที่มาใหม่อย่าลืมกด sub กดกระดิ่งนะฮะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับเดี๋ยวเล่นระดับ hard ให้ดูนะฮะมีทั้งหมดสี่เพลงนะครับผมเราอยู่ในด่านที่ชื่อว่ากล่องแพนโดล่า มาดูกันเลยดีกว่า เพลินๆกันไปนะทุกคน นี่มาอยู่ที่ร้าน สี่ เอส บี เอส บี Furniture หรือเปล่ามา Boyfriend เราไปช้อปปิ้งเสื้อผ้ากันเถอะ บิ๊บบ๊อบปิ๊บอย่าซื้อมากล่ะเดี๋ยวหมดตูด ก็หลังจากที่เจ้าแท้งแมนมันพูดนะนะเราก็เลยต้องหาซื้อเสื้อผ้าใหม่กันหน่อย พอปีพอปิ๊บทำไมอ่ะเราเอาแฟชั่นแล้วเหรอ <laughs> Girlfriend กำลังดูรองเท้าอยู่นะฮะแล้วก็พูดว่าโอ้มีแต่รองเท้าส้นสูงสวยๆทั้งนั้นเลย Boyfriend ทำท่าเป่าตังแห้งนะ <laughs> ป๊อปป๊อปปิ๊บ หมดตูดแล้ว หมดตูด แหมเราได้เสื้อผ้าสวยๆเพียบเลยล่ะ ข้างหลังมีลูกตาด้วยเอ้ยมีตุ๊กตา Among Us ด้วยเอ้ยมี Plants vs Zombies ด้วย Roblox เอ้ยมาทุกอันเลยว่ะไอแซคอยู่ข้างบนนะ Stickman ก็มา เพ <laughs> นกวินอยู่ด้านล่างมีรูปก้อนอึด้วยนะ เออเข้าใจทำดีฉากอ่าแล้ว Boyfriend ชี้ไปที่ไหนก็ไม่รู้นะฮะ ปอปะปิ๊บเอ้ยนั่นมันห้องอะไรอะ ฮะอะไรเหรอ Boyfriend พอปิ๊บไปเราเข้าไปดูกันเถอะ ที่ประตูห้องเขียนว่าเฉพาะพนักงานเท่านั้นนะครับ Girlfriend ก็บอกว่าโอ้ พอพี่พี่ไปเราเข้าไปกันไหม ครั้งล่าสุดอะนะ Boyfriend เราก็เดินตามเสียงอะไรแปลกๆไปสุดท้ายเราก็เข้าไปอยู่ในสงคราม <laughs> หมายถึง week ที่เจ็ดนะบีป๊อปปิ๊บป๊อปปุ๊บเอ้ยงั้นก็เจ๋งดีเราอยากเจอสงคราม จะเอ๋ มีใครอยู่ไหมครับ Boyfriend นายเห็นอะไรไหม เออกล่องมันมีอะไรอยู่ในกล่องนั้นน่ะมันทำเสียงบางอย่างด้วยนะ <laughs> ข้างหลังมีป้ายประกาศจับราฟด้วยนะ แล้วก็มีป้ายคุณพ่อด้วยนะเอ้ยรายละเอียดทำดีอ่ะเขาแต่งฉากได้สวยดีนะทุกคนเออชอบชอบชอบ ปิ๊บกล่องอะไรอ่ะ เฮ้ยเงยหน้าด้วย จะเอ๋มาแล้ว <laughs> อ่ะมี เฮก ที วี ด้วยนะด้านซ้ายล่างเมื่อกี้เห็นไหมทุกคน เอ้ย Easter egg เยอะดี mod นี้ เอ้ยกล่องร้องเพลงได้ กล่องแพนโดล่านะฮะทุกคน ปกติเจอกล่องแพนโดล่าจะเป็นแบบอะไรที่ห้ามเปิดนะฮะ แต่แน่นอนนะ boyfriend ของเราเปิดทุกกล่อง ทำทุกอย่าง <laughs> เอ๊ะมา ด้านซ้ายมีกุญแจด้วยแสดงว่ากุญแจไขเจ้ากล่องนี้แน่ๆเลย เพลินๆไป เพลงแรกวอร์มมือวอร์มมือ สำหรับคนที่อยากโหลด mod นี้ไปเล่นลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปนะครับ โยกหัวเพลินๆนะตอนนี้ เอ๋ ดูฉากเพลินดีมันมี figure อะไรเยอะแยะเต็มไปหมด มีหัว Friday Night Freddy ด้วยใช่ไหม เห็นหัวหมีอยู่ข้างบน เออ แหมเพลินๆไป เออ <laughs> พี่พยายามหันไปมองด้านซ้ายว่ามันถืออะไรอยู่พลาดไปเลยตัวหนึ่ง ที่ก้นไม้มันมีอะไรด้วย เป็นสไตล์ไม้ของเขานะเออก็เข้าใจทำดี เออพลาดไปตัวหนึ่ง <laughs> พลาดแบบไม่น่าพลาดด้วยนะ แต่เข้าใจทำนะตัวละครน่ารักดี เป็นกล่องแพนโดล่าแล้วข้อต่อของเขาเป็นโซ่ด้วยนะเออ นะเดี๋ยวเรามาต่อที่เพลงที่สองกันเลยนะฮะ เอ้ยเปลี่ยนเสียงด้วยเสียงเริ่มโหดขึ้น เอ้ยทำนองเจ๋งดีว่ะ เอ้ย <laughs> ทำนองน่ารัก <laughs> ไล่ไปเลยสองตัวเบลอๆเอ๊ะแม่ ชอบความที่แบบ <laughs> มีป้ายประกาศระวังบุคคลอันตรายด้วยนะ ระวังรัฟด้วยนะครับทุกคน <laughs> เออตรึตรึ มันมันไป เอ้ยมีเสียงเต็งๆด้วย เออมามาตรู <laughs> เพลงเขาเพลินดีนะทุกคน เวลาเจอลูกศรเบิ้ลๆทีไรไม่ไหว <laughs> เออ โอ้ตรึ เพลินดีนะเพลงนี้ เอ้ยมีปิดท้ายเสียงงี้ด้วย เอ้ยเริ่มคำรามแล้วนะน้องเอ้ยกล่องแตกทุกคน เอ้ยเข้าใจทำเข้าใจทำ เพลงที่สามแบบกล่องแล้วร่างกายเขาเริ่มแตกนะฮะ ทนเสียงเพลงบอยเฟนไม่ได้ <laughs> เออ โอ้ดูยากนะเพลงนี้ เพลงที่สามแล้วนะมีทั้งหมดสี่เพลงนะ โอ้เพลงนี้ก็อยู่ในระดับเลเวลสามจริงๆนะโหดอยู่ โอ้เกือบไม่ทันเมื่อกี้เอ๊ะมา ตั้งใจเล่นนิดนึงดีกว่า โอ้ยพลาดจนได้ตัวหนึ่ง เอ้ยมันมัน เฮ้ยชอบนะจังหวะเมื่อกี้กดสนุกดี เอ๊ะมา มาเลยเจ้ากล่อง ขอดูหน่อยว่าอะไรอยู่ข้างใน เฮ้ย เพิ่งสังเกตกล่องเริ่มแตกมากขึ้นมีลิ้นมีขาออกมาด้วยอ่ะ ทุกคนเห็นไหม เอ้ย เออเจ๋งเจ๋ง เขาเข้าใจทำนะตัวละครแบบมีการเปลี่ยนแปลงกลางคัน มา <laughs> เสียงจังหวะเจ๋งดีว่ะ เอ้ยแต่แขนน้องหายไปแล้วนะไม่หล่นเอ้ยกล่องแตก เออ เอ้าเป็นไรไปอ่ะ เอ้ยดูไอคอนดิกลายเป็นตัวอะไรใส่หมวกแล้ว มันเป็นหมวกมีปากอ่ะ เอ้ยลิ้นอย่างยาวอ๋อมันคือลิ้นมันกับขามันนี่เองที่แลบออกมาเมื่อกี้ กลายเป็นตัวประหลาดไปแล้วนะทุกคน เพลงสุดท้ายแล้วนะครับ เออ เออมา แล้วมันเหยียบบนกล่องด้วยนะ <laughs> ไม่งั้นเดี๋ยวตัวเตี้ยเกินไป เออเข้าใจทำนะเข้าใจทำ เอ้ยเอ้ยทำไมมันจางๆด้วยเมื่อกี้ บอยเฟนเปิดกล่องต้องห้ามแล้วนะครับเจอตัวประหลาดนะ มันเล่นมายากลนี่ว่ะ <laughs> มีเอียงๆงั้นเนอะ เออเออแปลกดี เอ้ย โห โอ้ยตกใจเมื่อกี้ตกใจมาก อยู่ดีๆก็เอียงของเราด้วย โอ้แล้วพอเอียงปุ๊บความยากนี่เพิ่มขึ้นเลยนะ มา มีโยกขึ้นโยกลงนะ อ่าเอียงเอียงอย่างเงี้ยเอียงอย่างเงี้ย โอ้โห อย่างกับเล่นเกมยิงกระสวยอวกาศ ลูกศรมันทับกันน่ะแล้วมันมากวนสายตาเราอีกฝั่ง โอ้ยากนะเนี่ย เฮ้ยยากยากจริงยากจริง เฮ้ยยากอ่ะ โอ้ยดูไม่รู้เรื่องเลยเมื่อกี้ เออ มา เนี่ยมีจางๆด้วย เพลินๆไหมมาก็มา เนี่ยมียกซ้ายยกขวาขึ้นลง เอ้ยมีเอียงๆด้วย เออเขาทำได้ไงวะคนทำมอดเจ๋งดี เนี่ยเนี่ยทำให้เอียงเอ้ย เออเออเออเข้าใจทำสุดยอด <laughs> บอยเฟนมีเอานิ้วไปจิ้มจิ้มตัวกล่องนั้นด้วยนะเขาบอกขอบคุณสำหรับการเล่น mod นี้นะฮะแล้วก็เจ้าหมวกปีศาจก็ทำการหลบหนีไปนะฮะ ไปซ่อนไปซ่อนเฮ้ยทุกคนดู girlfriend ดิ girlfriend ทำท่าจะจับด้วยนะมืออย่างเท่ก็จบลงแล้วนะครับสำหรับ mod Pandora Box นะฮะก็คือกล่อง Pandora นะฮะที่บอยเฟนสุดท้ายก็ฝ่าฝืนแล้วก็เปิดกล่องออกมาจนได้นะแต่จริงๆก็ไม่เชิงบอยเฟนเปิดกล่องปะกล่องมันเหมือนมันแพ้บอยเฟนนะแล้วก็แตกออกมาเองเอาล่ะขอบคุณทุกคนมากเลยนะฮะสำหรับการรับชมคลิปพี่พล AlmondBON นะฮะยังไงเดี๋ยวคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะฮะ เป็น mod Pandora นะครับทุกคนมีความเห็นยังไงกับตัว mod ตัวนี้นะฮะพี่ว่าเขาทำได้เจ๋งนะเจ๋งดีโดยเฉพาะในรูปแบบลูกศรนะอ่ะขอบคุณทุกคนนะครับสำหรับการรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะฮะแล้วก็สำหรับคนที่มาใหม่อย่าลืมกด sub กดกระดิ่งนะฮะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวพี่พลขอลาไปก่อนนะฮะแล้วพบกันที่คลิปหน้าครับทุกคนดูแลสุขภาพด้วยนะ take care ครับผมแล้วเจอกันจ้าบ๊ายบายครับ